เป็นคู่แฝดกันค่ะป๊าป๊าวันนี้หนูเป็นคู่แฝดกันดูสิเสื้อหนูเหมือนกันเลย เสื้อหนูเหมือนกันเลยนี่ออสการ์สุดหล่อ นี่ กาสุดหล่ออุ้ยไข่ดำนี่ไงเจนนี่จุดจุยค่ะ คนสวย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 ไอ้จิ๋มหน่อย ทั้งสวยทั้งหล่อเลย บัดดี้กันบัดดี้กันนอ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 นพี่น้องนอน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 นะ สวยจังเลยหล่อจังเลยโห ตัวเหมือนกันเลยแต่งตัวเหมือนกันนี่ใครซื้อให้เนี่ยชุดเนี้ย ฮะใครซื้อให้ใครซื้อให้ครับอาจารย์เนี่ย สวยจังเลยสวยจังเลยโหหล่อจังเลยเนี่ย โอ้โหรักกัน โอ้โหรักกันรักกันรักกัน แน่แน่เจนนี่เลียอีกแล้ว ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บนอนตีตุ๊บตุ๊บ กล้านอนตายแล้ววะ เฮ้ยกล้าตายเหรอ กล้าตายเหรอตาคงนอนแน่ๆเลยเนี่ย น้องง่วงนอนยัง ง่วงนอนแล้วค่ะ ง่วงนอนแล้วค่ะ นอนทับอากาศเลยเจนนี่นอนทับอากาศเลยพี่ก้าไม่ว่าหรอก ทับเลยดอก จุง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  บาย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 กัน บาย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 